อธิบายเลย
อ่าสำหรับ สำหรับนะคะในคลิปนี้นะคะก็คือ อ่า โรงเรียนนะคะได้งบประมาณในการซ่อมแซมปรับปรุงทาสีนะคะ ก็เราก็จะต้องลบนะคะ ภาพวาดนะที่นะคะพี่โต้งเขาได้เพ้นไว้นะคะ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเขาจะเอาสีนะลบนะคะ
นี่สีสีภายใน
อ่าอ่านี่คืออ่านี่เราใช้สีภายนอกนะคะ
นี่สีภายนอก
ก็คือเป็นสี อะคริลิกสำหรับทาผนังเนาะ
นิปปอนเพน
อ่าใช่เราใช้นิปปอนเพนนะคะคืออ่าโอเค
ทนห้าปี ทนห้าปีเลย
อ่าเป็นสีดีนะคะ เราใช้สีค่อนข้างดีนะคะ สี paint เราก็ใช้สีดีนะคะ
สีคุณภาพ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว ในคลิปต่อไปล่ะจะได้มาชมนะคะ การเพ้นผนังนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังช่วยรื้อของนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นจะต้องทาสีห้องนี้นะ ปรับปรุงห้องนี้ใหม่นะคะ ให้สดใสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมนะคะ วิธีการลบนะคะ ว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใช้ลูกกลิ้งนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือจะ อ่าจะเหมือนเป็นการสอนเด็กๆด้วยนะ ก็คือให้เด็กๆได้ลองนะคะ ใช้ลูกกลิ้งในการทาสีดูนะคะ ก็เราจะใช้ลูกกลิ้งเนาะแล้วก็ใช้สีทาผนังเนาะเมื่อกี้สักครู่นะคะ ก็เดี๋ยว
ย้ายหยดไปเลย เออ
อันนี้น้องนิวก็กำลังทาอยู่นะคะ อืมอ่าใช้ได้ใช้ได้ ก็พี่โต้งก็เป็นช่างทาสีเก่านะคะ เป็นเป็นช่างทาสีทาฝ้าเก่านะ ก็จะมีความรู้นะคะในการทาสีอยู่ระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ในที่ว่าเราเพ้นผนังนะคะ ก็สามารถไปติดตามรับชมได้นะคะในคลิปที่มีการเพ้นผนังนะคะ อ่าอันนี้นะคะ เราก็ให้ น้องหยกนะคะ ได้ลองใช้นะลูกกลิ้ง ครั้งแรกนะคะ เออนะคะ
ตรงนี้ เขาบอกป่านตรงนี้แค่นี้ที่ไม่ก่อน
อันนี้เป็นลูกกลิ้งขนาดเล็กนะคะ ซึ่งตามปกติแล้วคือใช้ลูกกลิ้งขนาดใหญ่จะไวนะคะ แต่นี้เราต้องการให้นักเรียนนะคะ ได้ได้ลองนะคะ ใช้ลูกกลิ้งทาสีดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เนื่องจาก ในการเรียนเนี่ยมันไม่มีนะคะ การทาผนังหรือว่าเพ้นผนังนะคะ นี่ก็คือเราได้ลองของจริงนะคะ เดี๋ยวเราดูคนต่อไปนะคะ ว่าจะทาเป็นยังไงนะคะ เอาล่ะทีนี้เขาจะใช้ลูกกลิ้งใหญ่ทานะคะ
โอ้เสียดาย
อันนี้ก็ตาพี่สักทองนะคะ โอ้ปิดเทอมไปตัวสูงขึ้นเยอะเลยนะคะ ปิดเทอมไปเดือนหนึ่งสูงขึ้นเลยคุณโซ่ตกใจนิดนึง ถามเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ใช่นะคะ นึกว่านึกว่าเอมสาม
จางหาย จากเรากำลัง ไป
ไม่หน้าเขาไปแล้ว
กัปตันอเมริกาเราไปกัน
หน้า
อ่าโอเคนะคะตอนนี้ก็คือทาสี
สักทองไหนๆก็มาแล้วลบตัว
ตัวนั้น
นะคะ
นั้นด้วยเลย
ตัวนั้นอ่ะตัวนั้นด้วย
ลบตัวนั้นด้วย
อันนี้เราคือจะลบเฉพาะในส่วนที่เราเพ้นไว้นะคะ เมื่อ เมื่อเมื่อตอนที่เรามาใหม่ๆนะคะ จะลบเฉพาะส่วนนั้นนะคะ ส่วน เอ่อส่วนที่ทาอื่นนะคะ เดี๋ยวช่างนะคะเขาก็จะเป็นคนมาทาต่อนะคะดำเนินการต่อนะคะ
ต้องผสมน้ำไงไม่งั้นมันเหนียว
อ่ามันมันก็เหมือนสีโปสเตอร์ที่เราใช้อะสักทอง จริงๆแล้วมันทามัน
มันเป็นอะคริลิกไง
เออใช่
มันก็เลย
อะคริลิกมันจะคล้ายๆโปสเตอร์ แต่ว่าพอแห้งแล้วมันจะไม่สามารถกลับมาได้อีก
มันแห้งเลย
ใช่แล้วมันก็จะแห้งเร็วมาก แต่จริงๆในอะคริลิกช่างเขียนมันจะมีน้ำยาสำหรับที่ทำให้มันแห้งช้ามันมีแต่มันแพง อะคริลิกแบบนี้จะไม่เหมือนอะคริลิกช่างเขียนนะ จะแยกออกจากกันอีกนะลูกคนละแบบกันเลยนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะให้ลองใช้ เออแยกกับไอสีนี้อีก
ระหว่างนี้ก็เรียนรู้สักทองทำ
เดี๋ยวดูพี่
เรียนรู้สักทอง
มันก็โกนเหมือนกันแต่เราไม่เห็นเจอเลย
อ้าวครูไปดูมาแล้วการเวลานะ เราไม่ได้รางวัล เพราะปีนี้
อุ้ย
ฮะ
ปีนี้ละเอียดมากสุดขีด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวสิเดี๋ยวเอาให้ดู
กาเวลาแล้วว่าไอ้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 อาหารวะ ไม่ใช่ก็
ไอ้ ไอ้ที่วาดเครื่องบินเครื่องบิน
อ๋อ
ละเอียดสุดขีด
ละเอียดสุดขีด
ทำไม
ทำนี้เลย
เต็มเลยสี
เอ้าธรรมชาติเราจะไม่เป็นนี่
ทำนี้เลย
แล้วรู้จัก รู้จัก เหมือนกัน ว่าทั้งสีเร็ว
แสงวิวับ มังกรทอง
เอาเอารอ
<laughs> นี่แต่อย่างหนึ่งนิวหน้าตาสดใสขึ้นนะ
ตรงทางเนี้ย
อ่าสามคนนั้น
ทางเนี้ย
ลองดูลูกหนู
ใช่ถูกแล้ว
มันก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ออยถูนานๆนะ
มาภาพระบาด
ถูนานๆนะออย
กระจายเพียง
แล้วมือเองจะเป็นอย่างนี้
มาภาพมันกระจายสูงเข้ามา
ดูเป็นก้อนทีไปช่วยเพื่อนหน่อยก็ดีแหละแกล้งเพื่อนนะนิวไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวนี้ดูทางดูทางไว้เพื่อนทาเป็นก้อนดู
เอาเยอะ เอานี่
อ่าตอนนี้นะคะเราก็นะคะเอ่อทาในส่วนที่เราเพ้นเสร็จนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นหน้าที่พี่ๆช่างเนาะที่จะมาทานะคะ เพื่อให้สีมันเหมือนกันทั้งอาคารเนาะ อ่าก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาปิดท้ายกันที่น้องออยกับน้องนิวนะคะ น้องนิวช่วยน้องออยทาทาสีนะคะ ก็มาเจอกันในคลิปหน้านะคะ